สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะ ทาง channel ของ YouTube ช่อง RMUTP Live เราผลิตรายการนะคะ ผ่านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สำหรับรายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกัน คุณผู้ฟังคะจะเป็นอย่างไร หากแพทย์ที่เราไปพบนั้นเขาไม่ใช่คนช่วยชีวิต แต่เขาคือฆาตกรต่อเนื่อง เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของแพทย์ท่านหนึ่งค่ะ ที่เขาอยู่ในชุดกลาวนะคะ แต่ว่าเขานั้นก่อเหตุร้ายแรงฆาตกรรมคนไปมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ชายคนนี้ใช้ตำแหน่งแพทย์เป็นเกราะกำบังพฤติกรรมอันโหดร้ายของตนเอง เขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมคนไข้ในความรับผิดชอบไปมากถึง สองร้อยห้าสิบ คน ชื่อของเขาคนนี้มีชื่อว่าแฮโรชิปแมน แฮโรชิปแมนนะคะ เป็นแพทย์ทั่วไปชาวอังกฤษที่ควบตำแหน่งฆาตกรต่อเนื่องอันดับต้นๆของโลก โดยเขาถูกจับกุมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเสียชีวิตในปี สองพันสี่ หลังรับโทษที่ตนเองก่อไว้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเอง เรื่องราวของหมอชิปแมนสะเทือนวงการแพทย์ของอังกฤษเป็นอย่างมาก เพราะฆาตกรรายนี้ลอยนวลมากกว่า สิบ ปี โดยที่ไม่มีใครจับได้ แถมคนไข้หลายร้อยคนจากจำนวน สามพัน คนที่ผ่านมือเขายังต้องเสียชีวิตมากกว่าปกติ ทั้งหมดถูกระบุไปในใบมรณบัตรที่ชิปแมนเขียนด้วยตนเองว่าผู้คนเหล่านั้นเสียชีวิตตามธรรมชาติ ไม่ก็เสียชีวิตจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ ถึงแม้จะมีญาติของคนไข้สงสัยในตัวของเขา แต่ด้วยความน่าเชื่อถือที่เขานั้นสั่งสมมา ทำให้เขากลายเป็นแพทย์ผู้แสนดีที่ใครก็แตะต้องไม่ได้ โดยจุดเริ่มต้นของฆาตกรใจโฉดรายนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่เขายังเด็กค่ะ ชิปแมนเป็นเด็กชายน่ารักอารมณ์ดี เกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงานในเมืองแมนเชสเตอร์ แม่ของเขาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด ซึ่งแพทย์จะต้องมาฉีดยามอร์ฟีนเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดให้ถึงบ้าน แม้กระทั่งก่อนเสียชีวิตเธอก็ยังได้รับยาชนิดนี้ นั่นจึงกลายเป็นจุดกำเนิดให้เขานั้นเริ่มสนใจเรื่องยาเป็นพิเศษ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ชิปแมนได้รับปริญญาทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยลีดและอีกไม่กี่ปีต่อมาก็ได้ดำรงตำแหน่งแพทย์ทั่วไปที่ทอดมอแดนมณฑลแลงคาเชียร์ในปี หนึ่งเเก้าเจ็ดห้า ชิปแมนถูกจับได้ว่าเขาเขียนใบสั่งยาปลอมหลายครั้งโดยเขาอ้างชื่อคนไข้ในการสั่งยาเพทิดีนซึ่งยาชนิดนี้เป็นยาในกลุ่มโอปิออยด์ที่ออกฤทธิ์เร็วมีฤทธิ์เป็นยาบรรเทาปวดแต่แท้จริงแล้วเขานำยามาเสพเองความน่ากลัวได้เริ่มเพิ่มขึ้นเมื่อชิปแมนไม่ได้ถูกลงโทษอย่างที่สมควรแต่เขาถูกปรับด้วยเงินเพียงเล็กน้อยและถูกส่งไปเข้ารับการรักษาบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดแทนเวลาผ่านไปสองปีนั่นก็คือปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเขากลับมาในฐานะแพทย์ทั่วไปแห่งเมืองไฮในมหานครแมนเชสเตอร์ชื่อเสียงของเขากลับมาดีและโด่งดังอีกครั้งจนกระทั่งปีหนึ่งเก้าเก้าแปดความผิดปกติจากการตายของหญิงชรารายหนึ่งซึ่งอายุแปดสิบเอ็ดปีหญิงชราคนนี้เป็นหนึ่งในคนไข้ที่เขาทำการรักษาแต่เรื่องมันก็แดงขึ้นมาโดยร่างของหญิงชรารายนี้ถูกพบที่บ้านหลังจากที่ชิปแมนเข้าเยี่ยมและทำการรักษาได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงครอบครัวของเหยื่อต่างงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะหญิงชราเป็นคนสุขภาพแข็งแรงประกอบกับการเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมที่ให้โอนเงินจำนวน สี่แสน ปอนด์เข้ากระเป๋าของชิปแมนยิ่งทำให้เรื่องน่าสงสัยไปมากกว่าเดิมอย่างไรก็ตามชิปแมนยืนยันว่าหญิงชราตายตามธรรมชาติและเขาไม่เคยฆ่าใครแต่สุดท้ายเมื่อตำรวจขุดศพหญิงชราขึ้นมาชันสูตรพลิกศพใหม่ปรากฏว่าในร่างกายของหญิงชราพบยาระงับความเจ็บปวดซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นในปีเดียวกันเรื่องของชิปแมนก็แดงขึ้นมาจากแพทย์หญิงรายหนึ่งที่ชื่อว่าแพทย์หญิงลินดาเลโนสซึ่งท่านทำงานอยู่แผนกศัลยกรรมแพทย์หญิงลินดาเกิดความสงสัยในจำนวนคนไข้ที่เสียชีวิตภายใต้การดูแลของชิปแมนเนื่องจากจำนวนหลักร้อยถือว่าเป็นจำนวนการตายที่สูงมากโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นหญิงชราอายุตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสาม ปีจะมีเหยื่อเป็นชายบ้างแต่ก็เล็กน้อยเรื่องที่แพทย์หญิงลินดาได้แจ้งได้รับการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและหลังจากนั้นข้อสันนิษฐานของเธอก็เป็นจริงด้วยหลักฐานของศพหญิงชรารายสุดท้ายที่เขาฆ่าจนกระทั่งในปี สองพัน สุดท้ายซันต้าในชุดขาวก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตตำรวจสุ่มตรวจศพอีกสิบห้ารายและพบว่าทุกคนล้วนเสียชีวิตจากสาเหตุเดียวกันนั่นก็คือถูกฉีดยาแก้ปวดชิปแมนได้รับความผิดสิบห้ากระทงแต่กระนั้นก็ยังไม่มีคำขอโทษจากปากเขาสักครั้งหนึ่งกระทั่งในปี สอง พันสอง ชิปแมนลาโลกด้วยการชิงฆ่าตัวตายในห้องขัง เหตุการณ์นี้ทำให้เหล่าญาติผู้เสียชีวิตต่างประณามความหละหลวมของรัฐ เนื่องจากชิปแมนยังไม่ได้รับโทษที่สาสม ดังนั้นการฆ่าตัวตายจึงเหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของชิปแมนมากกว่า หลังการตายของชายผู้เป็นต้นแบบฆาตกรต่อเนื่องยุคใหม่ ตำรวจสันนิษฐานว่าชิปแมนเริ่มฆ่าคนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง รวมแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ ศพ โดยส่วนใหญ่ตายเพราะการฉีดมอร์ฟีนเกินขนาด หลายคนคาดว่าเขาต้องการล้างแค้นให้การตายของแม่ แต่บางคนก็บอกว่าเขาตั้งใจฆ่าคนชราที่กลายมาเป็นภาระของระบบสาธารณสุขของชาติ และอย่างสุดท้ายก็คือเขาอาจต้องการแสดงตนเป็นพระเจ้าที่สามารถควบคุมชีวิตคนได้นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของแพทย์ที่ก่อเหตุฆาตกรรมอย่างโหดร้ายฆ่าคนไปกว่า สองร้อยห้าสิบ คนลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราเข้าโรงพยาบาลเพื่อต้องการไปรักษาอาการเจ็บป่วย แต่สุดท้ายแล้วไปเจอแพทย์ที่ไม่มีจรรยาบรรณแบบนี้ ทางญาติเอง ทางครอบครัวผู้ที่ได้รับการก่อเหตุแบบนี้แน่นอนว่าต้องเสียใจมากๆนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกเหยื่อทุกรายนะคะ ที่โดนชายคนนี้ฆ่าตายโดยแบบไร้ซึ่งจรรยาบรรณทางการแพทย์ค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ ผ่านเข้ามารับฟังเจอ channel แล้วอย่างไรก็ตามฝาก channel สักนิดนึงค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ วันนี้หมดเวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ